สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องนิชาภา Channel นะคะ วันนี้ไปทำงานออฟฟิศวันแรกหลังจาก work from home มาหลายเดือน ก็เดี๋ยวมาดูการเดินทางกันนะคะ ว่าเราจะเดินทางไปจนกว่าจะถึงที่ทำงานต้องผ่านด่านอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยนะคะ อ๋อวันนี้เจ้าอุปสรรค ที่แม่ไปเฮ็ดงานบ่ได้แล้ว ทางไปน้ำท่วม น้ำขึ้น เราต้องเปลี่ยนแผนเดินทางทางใหม่ โอ้ ทำงานวันแรกด้วยสายแน่
สวัสดีค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนต้องขับรถไปอีกทางหนึ่งค่ะ ปกติจะไปทางนั้น แต่วันนี้น้ำขึ้นหนักมาก เดินทางไม่ได้ รถมอไซค์ดับแน่ ถ้าขับไปทางนู้น ทางนู้นจะใกล้กว่าสะดวกกว่าค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยอยาก จะขับรถไปหาที่จอดก็ไม่ค่อยมี แต่ก็เดี๋ยว ตอนนี้คือสายแล้ว เดี๋ยวรีบเดินทางไปเลยเด้อ อีแม่สายแล้ว ทำงานวันแรกไปกันเด้อจ้า
ทุกคน ตอนนี้ โอ้โห วันนี้วันอะไรวันทำงานวันแรก ฝนตกหนักมองแทบจะไม่เห็นทางเลย ตอนนี้เก้าโมงจะสิบโมงแล้วยังไม่ถึงที่ทำงานเลย โอ้จะสวดมนต์บทไหนเนี่ย ที่ไม่ให้หัวหน้าดุ ฝนตกหนักมากทุกคน
แล้วก็ไปทำงาน มีงานทำ
ได้มาถึงตึกแล้ว ตอนนี้ แม่ก้อยต้องรีบวิ่งก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ สายมากแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้พักเที่ยงแล้วค่ะ แม่ก้อยมากินข้าวกับเพื่อน <laughs> เพื่อนโคตรสวยเลย ไปกินข้าวกัน มันบรรยากาศตลาดนัดข้างล่างออฟฟิศ
นึกว่าไม่ใช้ไม้นี้
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลย เนื่องจากมาสาย สมน้ำหน้าเจ้าของ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยว อันนี้บรรยากาศตลาดนัดข้างล่างออฟฟิศ แม่บอกว่าแม่หิวข้าว เดี๋ยวมาแวะร้านเครื่องสำอางก่อน อ่า กินอะไรดีนะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ค่อยโอเค ร้านค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วีสวัสดีได้ยังกิน
สวัสดีผู้ไหน
ฮะ ได้ยังกิน
เอายูทูบเบอร์เหรอ
ใช่
อาจจะของ
จะเฮ็ด
ยืมเงินแน่
เอา
ร้อยหนึ่ง
เอา
ที่ไปเอานั่น
มาหลักฐานไอ้อย่างยืมเงินร้อยหนึ่ง <laughs> เนี่ยอากาศ บรรยากาศโรงอาหารนะจ้า ปาปาเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งว่าเขาสิหาหยังกิน หาหยังกินเนาะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โทษนะคะ เปลี่ยนเอาใส่ถ้วยดีกว่า โอเค กินนี่เลย สวัสดีค่ะนี่ อันนี้ช่วงพักเบรกพักเที่ยงเด้อจ้า ก็หิวมากตอนเช้าบ่ได้กินข้าว พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน เร็วเด้อค่ะมากินข้าวด้วยกันนะ พูดดังไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่าเราบ้า กินข้าวไปไลฟ์กินข้าวไปอัดคลิปไป นี่นะคะ นี่นะคะ ใช่แล้วค่ะ อาพริกเผาหมูหยอง กินข้าวเที่ยงอีกแล้วต้องมีขนมปิดท้าย พ่อค้าช่วงนี้คนเริ่มเยอะหรือยังคะ
วันนี้คือเยอะเริ่มมาวันนี้
วันนี้วันแรกวันนี้วันแรก
วันนี้เริ่มเยอะ
ค่ะ
วันแรก
วันแรก
ไม่รู้จะมีวันที่สองที่สามหรือเปล่า
ไม่คือยาวแล้วค่ะรอบนี้ให้ให้เริ่มมาทำงานกันแล้ว
ผมบอกว่าถ้ามันเป็นวันนี้ก็ดีหมดแหละแต่เดือนหนึ่งก็โดนอีก
โอ้ก็ นี่ก็ ภาวนาอย่าให้พากันติดอีกรอบใช่ อันนี้พ่อค้า
ดีๆแล้วมาเป็นอีกก็ตายเลย
อันนี้พ่อค้าเคฟเจ้าประจำที่ออฟฟิศ เจ้าอร่อย ถ้างั้นเราก็ลาไปกับร้านเคฟนี่แหละค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้บ๊ายบายแล้ว พ่อค้าข้าวโพดมองเอ๊ะคุยอะไรวะ มีน้องชื่ออาคินค่ะ แม่ชื่ออะไรครับ แม่ชื่ออะไรครับ แม่ชื่อ แม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรบอกกันก่อน แม่ชื่ออะไรลูก อ่ะหอมก่อนหอมก่อนอ่ะถ้าจำชื่อแม่ไม่ได้
ก็เป็น ก็เป็นตัวตา
บ๊ายบายนะคะวันนี้ก็
ก็เป็นตัวตา
กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วลูกชาย
เป็นตัวตาก็เป็นตัวตา
ลูกชายมารับ บ๊ายบายส่งจบด้วย ฝากฝากช่องคุณแม่อีกที ฝาก subscribe ฝากกดไลค์ ไหนกดไลค์ทำไงเยี่ยม เยี่ยม <laughs> ไปก่อนนะคะ